เรื่อยๆแล้วเขาเราจะดูว่าจะฟาดอะไรนะครับ หรือวิเคราะห์อะไรก่อนวิเคราะห์ก่อนนะครับว่า เอ๊ะทำไม คนนั้นเขาคิดอะไรเขาจึงทำอย่างนั้นเขามีความประสงค์ เขาหวังอะไรเขาต้องการอะไรนะครับเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ ไปทุกช่องของ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลนะครับมันเป็นปีผมบอกแล้วครับว่าปีหกหกเนี่ย มันเป็นปีที่ฝั่งตรงข้ามลุงพลหกเขมรตีลังกาเพราะว่าเขา ร่วมกันทำลายพวกเรา อย่าง อ่าเขาเรียกว่าพวกมันมีความสุข พวกมันมีความสุขในการทำลายลุงพลป้าแตนแล้วก็ทำให้พวกเรานะครับ อ่าไม่สบายใจ นะครับ หนึ่งปีสองปีสามปีมนุษย์เนี่ยนะครับผมว่าผมบอกแล้วว่าอกุศลมันมันแรงแต่ในทางโลกเนี่ยมันเพียงพอเวลาที่ พวกมันจะ หมดหมดบุญ เขาใช้คำว่าหมดบุญ ตอนมันทำลายเขาเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำบุญหรอกครับเขาทำอกุศล มันได้เวลาที่อกุศลมูลเขาเต็มอกุศลมูลเขาเยอะนะครับ ผมก็เลยบอกว่าปีหกหกเนี่ยมันเป็นปีที่พวกนั้นจะหกเขมรตีลังกามันเหมาะเจาะพอดีนะครับที่ ทุกอย่างคลี่คลายเพราะว่าฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ย ปีหกห้าเป็นปีที่ เขาเรียกว่าเป็นปีที่ ค่อยๆขยับความยุติธรรมเข้ามาหาเขาเรื่อยๆนะครับความยุติธรรมมาหาเขาเรื่อยๆคนเริ่มตาสว่างชาวบ้านตาสว่างชาวบ้านตาสว่างเยอะ นะครับ แล้วก็พอปีหกหกมันก็โอเคนะครับมันเป็นพอดีที่พวกมึง หรือพวกคุณนี่แหละครับ ที่ทำลายลุงพลป้าแตนทำลายองค์ปู่ด่าองค์ปู่ พยายามขัดขวางการสร้างองค์ปู่ปริจิตรอันเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากเขาศรัทธาแต่พวกมึงจะมาทำลายศรัทธาเขา มันเป็นอกุศลพวกมึงทั้งหมดเลย นะครับธรรมชาติมันก็คงเบื่อหน่ายแล้วครับที่จะ ปล่อยให้ไอ้พวกกระเลวกระลาดนั้นเนี่ยทำบาปไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยธรรมชาติบอกว่าเออพอเถอะ มึงไม่ต้องทำบาปมีเวลาจะทำบาปต่อเลยมึงรับกรรมก่อน <laughs> มึงรับผลของการกระทำก่อนเอาเป็นล็อตๆไป มึงเอาเป็นล็อตๆไปมึงใช้เวรใช้กรรมก่อนอ่ะมึงใช้หมดแล้วดีขึ้นมึงก็ค่อยหาเวลามาทำบาปต่อ ดังนั้นปีหกห้า มันมีแต่เรื่องอะไรผุดผุดขึ้นมาแล้วเป็นปีที่มีเรื่องขึ้นมาแล้วพวกเราอยู่เฉยๆพวกเราก็พวกเราไม่ได้ทำอะไรเขานะ พวกมันเป็นไปตามเหตุเอง ดังนั้นฝั่งพวกเรามีแต่ความสุข ความสุขไม่ได้ไม่ได้ทับถมนะครับ เราไม่ได้ทับถมหรือเห็นพวกคุณโดนคดงคดีแล้วพวกเรามีความสุขสะใจมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ นะแต่เราดีใจที่ว่าธรรมชาติมันก็ยุติธรรมดีนะเนี่ยเรารู้สึกพึงพอใจกับธรรมชาติใครเห็นด้วยกดเก้าครับ ให้มันเห็นธรรมชาติให้พวกมึงสำนึกว่าการทำชั่วย่อมได้ชั่ว เราดีใจเพราะว่าเออ มันจะได้สำนึกมันจะได้ไม่ทำชั่วต่อนี่เราดีใจตรงนี้ หูอียังบักหูขี่ กูไม่ได้ดีใจเนื้อเต้นเพราะว่าพวกมึง เพียงพล้ำหรือพวกมึงพวกมึงกำลังมีความทุกข์ไม่ใช่ครับเพราะพวกมึง ทำความทุกข์ให้คนอื่นมาตลอด กูดีใจที่พวกมึงจะได้ลิ้มรส แล้วกูดีใจเหลือเกินว่าพวกมึงจะคิดได้ไง กูดีใจตรงนี้ว่าพวกมึงจะคิดได้แล้วว่าเออพวกเราทำลายเขาให้เขามีมีความทุกข์ใจมาตลอดเออเนี่ยกูดีใจตรงนี้มึงหูบอ กูไม่ได้ดีใจสะใจแต่ว่ากูดีใจว่าเออสักวันมึงก็จะได้รู้ว่า คนอื่นมีความทุกข์น่ะเป็นยังไง คนอื่นต้องวิ่งเต้นวิ่งนั่นวิ่งนี่เพราะโดนคดีนั่นคดีนี่ มันเป็นยังไงลุงพล กูสิบอกให้เด้อ ใส่ก่อน ใครมาช้าไม่ได้เห็นอาจารย์ฟัน <laughs> นะ เกิบพาลูกน้องมาไอ้มักเกิบพาเด็กๆมาฟัง เกิบมาพาเด็กๆมาฟัง ตอนนี้ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเนี่ย มี ความ สบายใจมี เปิดไปตรงไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส เราดีใจว่าเกิบแต่ฟังดีๆเกิบ เราดีใจ ที่ รู้สึกว่า พวกมึงเจอแบบนี้เชื่อได้ว่าเออให้พวกมึงสำนึกแล้วพวกมึงจะได้ทำดีต่อจะได้หยุดกระทำความชั่ว เพราะพวกมึงจะได้ลิ้มรสความ ความระทึกความตื่นเต้น กูก็เลยดีใจตรงนี้ที่ว่าเออ พวกมึงจะได้สำนึกจะได้สบายใจนะนี่คือจุดที่กูดีใจ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลดีใจกูไม่ได้สะใจกูไม่ได้สะใจไปว่าโอ้ยเห็นพวกมึง เอ่อล้มแล้วอย่าข้ามนะกูไม่ได้คิดอย่างนั้น มึงล้ม กูไม่ได้ทำให้มึงล้มแต่มึงทำมึงเอง ดังนั้นมึงล้มกูไม่ได้ข้าม แค่แค่กูจะเดินไปข้างหน้าปกติแต่พวกมึงมาอยู่ข้างข้างล่างกูเฉยๆกูไม่ได้ข้ามแต่กูจะขอก้าวไปก่อน แล้วกูคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันจะทำให้พวกมึงเนี่ย รู้สึกมีความคิดอะไรขึ้นมาบ้างว่าเออ เจอซะบ้าง เจอซะบ้างพวกมึงต้องคิดอย่างนี้ว่าเออพวกเราเจอซะบ้างนะ เพราะพวกเราพยายามที่จะหาคดงคดีหาความทุกข์ให้กับคนอื่นตลอดมา ที่มันวิ่งไปร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่ก็เพื่อหวังว่าจะทำให้ลุงพลป้าแตนมีความทุกข์ หวังว่าจะมียืมยืมจมูกข้าราชการต่างๆอาจจะสะดุ้งสะดุ้งหวาดกลัวแล้วก็มา คิดอะไรออกมาแล้วก็มาสั่งการให้ยุติอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ลุงพลป้าแตนมีความทุกข์เพื่อให้ เอฟ ซี ลุงพลมีความทุกข์ มึงมีเจตนาอย่างนี้ มึงไม่ได้รักชาติหรอก มึงไม่ได้รักประชาประชาชนหรอก มึงรักตัวเองทั้งนั้นนะ อยากให้ตัวเองสะใจอยากตัวเองมีความสุข ใครเห็นด้วยกดเจ็ดครับถ้าคิดแบบผมกดเจ็ดนะฮะ ดังนั้นที่พวกมึงเจอกันเนี่ย ก็แค่ให้รู้ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ จะได้เออสลดมันจะได้นั่งคุยกันปรับทุกข์กันเออทำไมเราเป็นอย่างนี้วะ มึงก็จะได้รู้ว่ากฎหมายเขาไม่ได้เขียนให้พวกมึง ฝ่ายเดียว มาตราต่างๆเขาไม่ได้เขียนไว้ให้พวกมึงฝ่ายเดียวเขาเขียนไว้ให้ทุกคนในประเทศไทย ที่เป็นคนไทยเนี่ย นะครับถ้าไป ถูกกระทำแบบใดแบบใดอยู่แล้วมันเข้าข้อกฎหมายมันก็ได้รับเหมือนกันแสดงว่าพวกมึงอยากให้ลุงพลป้าแตนและ ฝั่งลุงพลเนี่ยโดนคดี พวกมึงพยายามอย่างเงี้ย แต่กฎหมายมันไม่ได้เขียนด้านเดียว มันเขียนไว้ให้คนชั่ว หรือคนไม่ดี จะเดินเข้าไปสู่ในทางนั้นส่วนถ้าไม่จริง คุณก็จะ ไม่ผิด นะฮะ ดังนั้นพวกเราก็ประมาณดีใจ จงอ่านใจเราว่าเราไม่ได้ดีใจที่พวกมึงล้ม เพราะกูไม่ได้ทำให้พวกมึงล้มลุงพลไม่ได้ทำให้พวกมึงล้ม ป้าแตนไม่ได้เอาขาไปแหย่เพื่อให้มึงเดินมาขัดขาแล้วก็ล้ม ป้าแตนบอกว่าเฮ้ยขาขาขาก้าวก้าวขาหน่อยขาเออเออกูบอกแล้วนะ หยุดเถอะ ไปทางนั้นเนี่ยมันไม่ดี ไปทางนั้นไม่ดีหยุดเถอะ เขาเตือนมึงทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่มึงได้เนี่ยมันมาจากพวกมึง ร่วมกัน เดินไปหามันเอง มึงคิดว่ากฎหมายใช้ได้ฝั่งเดียวพวกมึงเหรอ มีคนพูดอย่างนี้อยู่นะว่ากฎหมายไม่ได้มีไว้ให้มึงชนะไม่ได้มีไว้ให้มึงใช้ทำลายคนอื่น นะ โอเคนะครับ นะมาวิเคราะห์ต่อ วันนี้ สวัสดีครับสายฟาด เอฟ ซี พอตอ Channel นะครับคุณสมฤดีคุณจันทราคุณพี่หนูคุณจอร์จซ่าคุณมะเหมียวนะครับคุณพระตะรุรักนะครับขอบคุณมากนะครับนะฮะ คุณ นุจรีนะครับผมนะครับนะคุณสวรักษ์นะครับคุณสิริภา พาเพนนะครับผมคุณสิริกุลนะครับผมคุณยาถมคุณพี่หนูนะครับคุณคำรณคุณมิยาวดีนะครับคุณสมคิดนะครับผมนะครับคุณกาญจนานะครับ โอ้โหลงมาแล้วข้างล่างเลยนะครับ คุณ บำรุงนะครับคุณมูลคุณวรุณีนะครับผม คุณ พันจิรานะครับคุณแสงจันทร์นะครับคุณยา คุณย่าชัยคุณยาชัยคุณยาใจอ๋อคุณยาใจคุณยาใจนะครับคุณอนัญญานะครับคุณ ชวารานะครับผมนะครับคุณธัญรัตน์คุณจอย นะครับคุณ ซัมมี่นะครับ คุณฮัมมี่เหรอฮะอ่านผิดขออภัยเนาะเป็น อักษรสปปนะฮะขอบคุณมากนะครับคุณวรินคุณวรินทร์นะครับคุณวิชดานะครับผมนะครับคุณจันจามีนะครับคุณโซพลนะครับ คุณวจิวะ คุณอันนี้อ่านว่า ผมอ่านบ่อยแล้วนะ <laughs> นะ คุณระวิ ระวิจิ ระวิจิรัตน์ใช่ไหมฮะ อ่านผิดขออภัยนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับ คุณรัชนีวัน เอฟ ซี พอตบอกว่าสวัสดีครับทุกคนที่อยู่ในช่องของอาจารย์นะจ๊ะ ให้ทุกคนรับรู้ว่าช่องของคน รักลุง รักลุงพล วี สอง เป็นของตัวลายทุกคนส่งต่อไปเลยบอกต่อไปยกเลิกออกเลยนะจ๊ะไม่ต้องไปสนับสนุนโอเค นะครับในช่องอาจารย์ตอนนี้อยู่มีสองร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้พวกนั้นเนี่ย มันกลับตัวไม่ได้แต่มัน มันเริ่มรู้แล้วว่ามันจะได้มีมีเงินมีทองต้องอาศัยลุงพลเท่านั้น มันออกไปด่าแต่ไอ้พวกนี้มัน ไม่นะครับไม่รู้จะเอาอะไรมาเทียบครับ มันไปมันด่าลุงพลแต่ว่ามันหลอกมันไม่สามารถหากินได้ครับมันจะมาหลอกยูทูบเบอร์ฝั่งลุงอ่ะมันจะมาหลอก เอฟ ซี ลุงพลมาหลอกพวกเราแล้วก็ทำเป็นเหมือนว่าช่องนั้นเป็นช่องของคนรักลุงพล นี่คือความชั่ว ของคนเหล่านี้ฮะ คนรักลุงพล วี สอง นะครับ ถ้าใครกดอยู่ครับ อย่าปล่อยไว้นะครับอย่าปล่อยว่าเออไม่สนใจอย่าบล็อกครับ ไปเอาออกก่อนค่อยบล็อก นะครับ กดออกเลยครับ มันมีทางออกคือไม่สนับสนุนให้รู้สึกว่าพวกนั้นให้รู้สึกว่ายอดมันปุ๊บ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 ออกให้ใครให้เขารู้ว่าให้เขาเคารพ เอฟ ซี ลุงพล แต่มันคงหาช่องว่างว่าเอ้ยเราตั้งช่องไปมันไม่รู้หรอก นะ เราต้องช่างตั้งช่องไว้แล้วอาศัยชื่อนี้มันคงไม่รู้หรอกเดี๋ยวมันคงมากดติดตามเรานะครับ ต้องรู้ทันพวกนี้นะครับอันไหนที่เราคิดว่าไม่เอากดออกเลยครับเพราะว่าให้มัน ระบบมันเขียนไว้แล้วนะครับ unsubscribe นะครับนะฮะไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับกดออกจบครับ นะกดออกจบนะครับขอบคุณมากนะครับคุณรัชนีนะฮะ นะครับ คุณย่าสมควรคุณเสมือนคุณเอกพงศ์นะฮะ คุณออมออมนะครับคุณกนกพรคุณเขยอุบลครับผมนะครับ คุณกนกพรคุณ พิชิต อาจารย์มาแบบฟาดก็โอเคนะ <laughs> นะนะก็โอเคนะฮะ อาจารย์ก็จะจากวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จแล้วก็ฟาดนะครับมานะครับคุณย่าหนึ่งนะครับคุณยายมนคนชอบเที่ยวนะครับ คุณกนกพรคุณมะเหมี่ยวนะฮะเมื่อกี้โอ้ไปข้างล่างเลยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยนะครับถ้าอ่านอ่านไม่ทันแน่นะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่กรุณาเมตตาอาจารย์นะครับที่ด้วยการมาดูมาชมนะครับนะฮะ เมื่อกี้ มีข่าวดี นะครับ น้องนาทีบอกว่า <laughs> น้องนาทีเนี่ยเขาเราต้องเรียนรู้จากน้องนาทีนะนะครับเขามีประเด็นปุ๊บเขาขึ้นมีประเด็นปุ๊บเขาขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกิดความน่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ บอกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวลายอ่ะนั่งร้องไห้ว่างั้นเอาอีกแล้วครับไอ้ตัวลายใช้มุกเดิมครับมันบอก แสดงว่ามันมีวิธีอะไรของมันต่างๆนะ วันก่อนบอกว่าไม่เอาแล้ว นี่แหละครับผมจึงบอกว่าไม่มีใครเชื่อน้ำคำมันสักคนเลย ยกเว้น แม่แม่ของเขาที่รัก เรียกว่ารักกัน เรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่รู้จะ เปรียบเทียบยังไงนะ ทุก เอาเป็นว่าพวกเรา เอฟ ซี ลุงพลไม่เชื่อเขา ส่วนใครจะเชื่อเขาหัวปักหัวปั๊มเป็นสิทธิ์ของเขาครับ นะเราไม่ว่ากัน มันเป็นกรรมของใครของมันคุณจะเชื่อใครคุณจะฟังใครคุณจะยอมรับใคร ผมผมผมใช้คำว่ามันเป็นวิบากกรรมของใครของมัน มุกเดิมๆครับคือ อ่าอะไรนะยุติขอยุติบทบาท ไม่มีกำหนดโอ้โห กูนึกว่ามันจะนานครับไม่เกินหนึ่งวันครับมาแล้ว นะมาแล้วแล้วก็มุกเดิม ช่องถูกปิด มันจะปิดง่ายอย่างนั้นเหรอฮะ มันปิดไม่ง่ายหรอก ถ้าคนรายงานช่องเนี่ยมันถึงขั้นสงคราม สงครามประสาทกันแล้วเนี่ยนะครับแต่ละฝ่ายก็โดนกันละนาวครับช่องผมก็โดนกันจนโงโงหัวไม่ขึ้นเนี่ย นะครับช่องผมก็โดนจนโงหัวไม่ขึ้นสวัสดีครับพี่มาเรียมครับนะครับพี่มาเรียม กดออกหมดแล้วค่ะโอ้น่ารักมากพี่มาเรียมนะครับพี่มาเรียมน่าจะกำลังกลับบ้านแน่เลยเนาะนะครับ เดินทางปลอดภัยนะพี่มาเรียมนะนะครับนี่ฮะพี่มาเรียมเนี่ยนะครับทุกคนสามารถกดออกได้เลยนะฮะนะครับ มันเป็นการสั่งสอนนะครับในการกดออกนะครับคืออย่าให้ใครมาอาศัยพวกเรา เอฟ ซี ลุงพลให้มาเป็นเครื่องมือของเขาต้องรู้ทันขอบคุณทุกท่านที่หูหูไวตาไวนะครับเอาง่ายๆครับ เช่นชื่อใหม่เนี่ย ท่านยังไม่เคยรู้จักชื่อนี้เลยลองกดไปดูครับ สมมุติว่า ท่านอยู่ในสถานะผู้กดติดตามแล้วเนี่ย แสดงว่าสวยละ ถูกช่องนั้นถูกแปล ถูกแปลง ถูกแปลง นะครับกดออกเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพวกเราเองถ้าจะบอกเปลี่ยนช่องเช่นอาจารย์จะเปลี่ยนช่องนะ เออเปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนชื่อช่องนะครับก็ต้องบอกทุกคน นะครับก็จะได้รู้ ซึ่งพวกเราตรงไปตรงมาครับต่อให้เปลี่ยนชื่อช่องมันก็ยังอยู่มีรูปมีอะไรเหมือนเดิม มีชื่อเปลี่ยนไปไม่ไม่กี่อย่างนะครับ นะฮะ ได้ข่าวว่าร้องไห้แล้วพยายามเหมือนมีคนบอกว่าโยนความผิดให้ คุณเหน่ง โยนความผิดให้คุณเหน่ง ร้องไห้ฟูมฟายอีกแล้ว ทำไมต้องร้องไห้วะ มึงต้องร้องไห้แบบความซาบซึ้งในความดี นะไม่ใช่มาร้องไห้แบบนี้ นะครับแล้วใครจะเชื่อมึงนะครับ ใช่ครับนะฮะอีกอย่างนะครับฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่ๆเนี่ยเขามีวิธีเขารู้ว่า เอฟ ซี ลุงพลจะไปแอบดู <laughs> อย่าลืมนะครับมีคนบอกว่า เราไปแอบดูเขาเนี่ยหนึ่งเขาได้โฆษณาครับ ต่อให้มันขึ้นโฆษณาโฆษณามันตั้งไว้แล้วภายในห้าวิ นั่นคือเขาได้ประโยชน์จากห้าวิแล้วเพราะว่าโฆษณาโดยมาก เอ่อเมื่อถึงห้าวิเราก็ต้องกดข้ามใช่ไหมครับ YouTube เขานับการกดข้ามนะครับ YouTube เขานับ จำนวนการกดข้ามเป็นผลประโยชน์ของช่องนะครับ ท่านรู้ยังฮะ เช่นอาจารย์ก็งงตอนแรกโอ้โหครับขอขอแสดงความยินดีกับวิดีโอของอ่าของท่านด้วยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหนะครับมีคนดูมากด้วยนะครับขอยินดีมากครับ มีจำนวนคนกดข้ามมากเลยมากเลยครับมีคำมีจำนวนคนกดข้ามมากเลยครับ เอ้า พอไปฟังไปฟังมาเพราะว่า วิดีโอเนี่ยโฆษณาเนี่ยมันจะตั้ง ตั้งให้เจ้าของช่องห้าวิ ถ้าไม่กดข้ามก็แสดงว่าได้เต็มๆ แต่เขาคำนวณแล้วหนึ่งห้าวิเนี่ยโฆษณาขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราจำได้ละ มาบ่อยๆเราก็จำได้ เขาไม่ต้องการให้คุณดูมากกรณีที่คนรำคาญโฆษณานะฮะ เขาก็ตั้งไว้ห้าวิ นะพอ พอห้าวิปุ๊บ กดข้ามอ้าวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ช่องนั้นได้ประโยชน์ละ ด้วยการคนกดข้ามมากแสดงว่าคนดูมาก คนกดข้ามมากแสดงว่าคนเข้าไปดูมากแล้วก็โฆษณาเข้ามากในวิดีโอนั้นคนโฆษณาโฆษณาเข้ามาก คนได้ดูมาก เขาไม่ได้นับจำนวน ไม่กดข้ามนะครับเพราะว่าการไม่กดข้าม ดูจนจบมันเป็นโบนัส มันเป็นโบนัสของช่องนั้น แต่การกดข้ามเขาตั้งเวลาไว้แล้วธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย นั่นคือได้ประโยชน์ไปแล้ว ได้ประโยชน์ไปแล้วนะ นะฮะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ เราไปดูเขาโฆษณาเข้าปุ๊บเราก็ต้องกลายเป็นคนสร้างประโยชน์ให้ช่องนั้นทันที นะครับแต่ถ้าท่านดูอยู่ดูเมื่อไหร่โฆษณาไม่มาแสดงว่าช่องนั้น ช่วงนั้นไม่ค่อยดี มีคนดูแต่ไม่มีโฆษณาให้ บางบางช่องโฆษณาเข้าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะนะ โอเคนะครับก็เป็นผลประโยชน์นะครับนะนะครับ อ่ะต่อมาครับ วันนี้ ยอมรับว่าน้องเกิบเนี่ยดวงไม่ค่อยดีนะครับปีนี้ดวงไม่มีนะฮะ โอเคนะฮะ คุณจะมีดวงได้ไงครับเพราะว่า คุณสร้าง วีรกรรม ที่เป็นอกุศล มากนะครับในปีที่แล้วนะครับนะฮะต้องบอกกันตรงๆนี่แหละครับ นะครับ ดังนั้นท่านจะมา มีบุญนำส่งให้เจริญรุ่งเรืองในปีนี้เนี่ยถ้าคุณเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยมันมันเป็นไปได้ยากครับนะฮะ ดังนั้น คุณ ได้ได้คำว่าเงิบแห่งดาวอังคารคุณเป็นคนเดียวที่ได้สัญสัญ สัญลักษณ์เงิบมากที่สุดแห่งปีสองห้าหกห้าครับ ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างแล้วเกิบเรียวเงิบ ชื่อเกิบแต่ทำอะไรก็เงิบ มันเป็นอย่างนี้ จนคุณได้ฉายามากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลยงงเลยว่าจะใช้คำไหนดีนะครับเอ้าล่าสุดเลย นะครับผมบอกอีกครั้งนะครับว่า จังหวัดนี้คือจังหวัดสกลนครครับ คุณจำคลิปที่ผมลงไหมครับ ล่าสุดเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็นผู้หญิงชุดที่แต่ง นะครับน่าจะเป็นสมาคมครับแสดงว่ามาจากหลายครอบครัวดูดูลักษณะท่าทางของ คุณพี่ๆแม่ๆนะครับที่มา ใส่ชุด เมื่อกี้ผมพูดสงกรานต์ไหมไม่น่าจะพูดนะใส่ชุดตรุษจีน นะครับแล้วก็พูดมีสาระมากบ่งบอกได้เลยว่าท่านเหล่านี้ น่าจะเป็นระดับ C C สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยดูลักษณะท่าทางเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นข้าราชถ้าเป็นเอกชนแสดงว่าเป็นเจ้าของกิจการครับเพราะว่าหน้าตาอิ่มเอิบไปด้วยบุญไปด้วยความสุขเนี่ยนะฮะคงเห็นนะครับที่ผมเอามาลงเนี่ยนะฮะ ต้องให้เครดิต น้องเมเดนะครับนะฮะ เขาพูดอย่างฉะฉานว่าอยากให้ทุกคนพวกเราอยากมาอยากมาชมบ้าน นาลุงพล ชมองค์ปู่อยากเจอลุงพลมากอยากเห็นลุงพล นะครับ แล้วก็พูดว่าเพื่อสกลนครอยากให้ภาพเหล่านี้ ที่นาลุงพลเนี่ย กระจายไปทั่วโลกคนจะได้รู้จะได้มาท่องเที่ยว สกลนครคุณดูวิสัยทัศน์ของคนเหล่านั้นสิ น้องเงิบครับ คุณรู้จักคำว่าวิสัยทัศน์ไหมครับ คุณดูคนที่เขาไปเนี่ยเขารักสกลนคร เขาอยากให้คนมาเที่ยวสกลนครเยอะๆนะครับ เนี่ยนะฮะ เงิบเอ้ย มึงไม่ดูตาม้าตาเรือมีแต่คนผู้หลักผู้ใหญ่มีวรรณะผิวพรรณ สวยงามเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแสดงบ่งบอกว่า ถ้าถ้าดูตามลักษณะน่าจะโอ้โหทำงานทำการถ้าเป็นข้าราชการก็ระดับสูงนะ อันนี้ยังไม่นับนะครับที่ นายทหารใหญ่ครับ ทั้งตัวท่านแล้วก็ภรรยา ท่านบอกว่าโอ้โหระดับระดับพลเอกเนี่ยนะ นาวาอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เป็นทหารเรือ ผมเป็น เอฟ ซี ลุงพลนี่ <laughs> อาการที่แกแสดงเนี่ย ภรรยาแกยิ่งยิ่งแสดงได้มากกว่าแกครับภรรยาแกก็มียศ มียศนายพลเหมือนกัน แต่เขาเรียกนายพลนะไม่ใช่นางพล <laughs> นะ นายพลมาเจอนาย มาเจอลุงพล <laughs> นะเห็นไหมครับ นะฮะ ลุงพลไม่ได้ว่าจ้างลุงพลไม่ได้ใช้ เล่ห์ใช้เวทมนต์ใดๆเลย ใช้หัวใจฮะ ลุงพลใช้หัวใจ ใช้หัวใจทำงาน นะครับ แล้วยัง ยังมีการเล็งเห็นประโยชน์ร่วมกันของชาวสกลนครนะครับ ที่มีงานล่าสุด แม่งเอ้ย เงิบเอ้ยกูสงสารมึงเหลือเกิน นะ ความพยายามมึงเนี่ยไม่สำลิดผลนะครับ ไม่มีใครอยากให้มึงสำลิดผลหรอกครับเพราะว่ามึงไปขัดขวางความเจริญของเขา ที่อำเภอบ้านม่วงอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะตำบลบ้านม่วงหรืออำเภอบ้านม่วงผมไม่แน่ใจ นะครับ บอกว่ามีมีมีหลายตำบลมากเรียกว่า มีหลายตำบล นะครับ แล้วเขามา ที่ลุงพลไปอยู่เนี่ย กุดเรือคำใช่ไหมฮะอันนี้ อันนี้บ้านม่วงบ้านม่วง อำเภอค่ะโอ้ขอบคุณมากครับ ลุงพลอยู่ในวานอนนิวาสครับ แต่อันนี้อำเภอบ้านม่วงใช่ไหมครับต้องขอบคุณมากครับผมไม่ค่อยคุ้นนะครับเอ้ยมันคนละจังอำเภอเลยนะฮะโอ้โหลุงพลดังข้ามอำเภอฮะ เอาไม่ต้องห่วงครับในจังหวัดสกลนครเนี่ยผมว่า ทุก อำเภอรู้จักลุงพลทุกตำบลรู้จักลุงพลอ้าวทำไมอ่ะอ้าว ก็ผมอยู่กรุงเทพอยู่ศรีสะเกษอยู่อุบล คนอยู่พัทลุงคนอยู่ภูเก็ตคนอยู่ อยุธยากำแพงเพชรอ่างทอง อยู่กรุงเทพ ก็ยังรู้จักลุงพลเลย ซึ่งตอนที่อยู่กกอกเนี่ย หลายคนยังไม่รู้จักไม่รู้ว่าลุงพลอยู่อยู่สกลนครนะ เหมือนผมไปเนี่ยเจอ เจอ เอฟ ซี ท่านหนึ่งท่านเป็นยูทูบเบอร์นะผมจำชื่อช่องท่านไม่ได้ นะครับ ท่านบอกว่า เพราะอาจารย์นี่แหละ